พี่น้อง นางงามสิพาเบิ่งอีหยัง นี่ Open สิ <laughs> ว้าว ทุกคน โอ้ เปรี้ยวมากเลย ดูสิ เอาไว้จนลืมพี่น้องจ๋า 3 มื้อแล้วนะ นางงาม แซ่บบ่คะ You want to keep it here or to take it out?
I don't know. What's the best to keep it?
But you have to take the big one out. เอาออกบ่ได้ดอกพี่น้อง <laughs> ข้อยกำลังลวก อีนางงาม ข้อยกำลังลวกผักที่เก็บมาจากบ้านคุณรักพี่น้องจ๋า เห็นบ่ โอ้ย มันก็จะหกๆ หน่อยเด้อ นี่จ้า ข้อยคิดได้นะว่า เอ๊ะ เอ๊ะ ทำไมอะไรยังไงนะ เดี๋ยวจะผัด But tomorrow I make the pad Thai, you can take it out. Take it out and put it in basket. เอียนี่ก็หยิบกิน หยิบกิน Take it out, I put it in the basket. โอ้ย น่ารักจังเลยทุกคน ดูสิ เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายรูปก่อนนะคะ พี่น้องดูสิ รอบสองนี่สวยๆ ทั้งนั้นเลย เห็นไหม กรุบๆ กรอบๆ เนาะ นี่ดูสิ สวยงามมากเลยทุกคน มันขาวเชาะเลยนะเนาะ เนี่ยพี่น้อง บรรยากาศมันนี่ประมาณ 2 ทุ่มแล้วเด้พี่น้อง มันแดดออก แดดออกบ้านข่อยพี่น้อง 2 ทุ่มแดดออก บรรยากาศหน้าบ้านเลยเด้นี่ เห็นบ่ เนี่ย ในครัวข่อยก็มีแต่ต้นไม้เด้พี่น้อง มีแต่ต้นไม้กับดอกไม้เนาะ นี่ดูสิ สวย ตอนนี้ก็กำลังทำ จะลวกผัก จะผัดใส่ซอสเห็ดหอมให้นางงาม แล้วก็อันนี้จะทำเป็นแฮมเบอร์เกอร์ให้นางงามพี่น้องจ๋า เห็นบ่ เฮ็ดแฮมเบอร์เกอร์ให้นางงามรับประทานพี่น้องจ๋า ให้นางมาปั้นแฮมเบอร์เกอร์แล้วให้นางทอดเอา แล้วกินกันข้าวเย็น วันนี้กลับมาบ้านค่ำ เพราะว่ามัวแต่ไปปลูกผักกับคุณกัลยา คุณรักอยู่นะ ทุกคนดูสิ สวยงามมากเนาะทุกคน มาฝากจ้ะ พี่น้อง สิให้นางงามตัดอันนี้ออกก่อนเด้อจ้ะ นางงามมีความสุขมาก เพราะมันน่ารักมากทุกคน ต้องตัดรากมันออกนะ ตัดออกเลย <laughs> เจ้าเบิ่ง มันสวยมากเลยนะทุกคนดูสิ เอาตัดได้ยัง ผู้ใดบ่เคยเฮ็ด เฮ็ดได้ เฮ็ดง่ายๆ พี่น้อง เอาวางไว้ เอาไว้ลืม จนว่ามันออก จนว่ามันออกอันดอกหมด จนมันออกงาม พอแล้วล่ะ วิมนี่นะ นางโกยออก อย่าไปทางคุณ นี่ดูสิ สวยๆเลยทุกคนดูสิ สวยอัวลัวเลย เห็นไหม สวยอัวลัวเลย ดูสิ โอ้ เยอะมากเลยเนาะ
Not bad.
Yes. I think you have to clean it first, Wim. ต้องเอามาทำความสะอาดก่อนพี่น้อง เดี๋ยวค่อยเปิดน้ำไปก่อน พี่น้องเอามาซาวน้ำ เอามาซาวน้ำให้อันยอดหัวเขียวๆมันออกพี่น้องจ๋า นางงามซาวน้ำมา แล้วเราค่อยเอาแต่ เห็นปะ สวยๆ อ่ะ แล้วเราก็ให้ค่อยเลือกเอานะ เห็นไหม มันจะเริ่มสวยเริ่มใสแล้ว อ่ะ เลือกจะได้สวย สิมีเวลามานั่งเลือกเนาะ เอาขึ้นมาโลดเธอ เทคเลย Cannot choose, take เลย take it all. อ่ะ มันเลือกบ่ได้ มันเอาขึ้นมาเลย มันหลาย